รู้หรือยังครับนี่คือเคล็ดลับและสอนแผงในเรื่องของการวิธีดูซื้อเลขประมูลที่เด็ดที่สุดนะครับมี3ชุดครับที่อาจารย์จะนำเสนอจริงๆมีหลายชุดนะฮะแต่อาจารย์จะดึงเฉพาะวันนี้จุดเด่นๆและเน้นๆนะครับในเรื่องของเลขที่อาจารย์ชอบที่สุดในศาสตร์สายจีนแต่จริงๆแล้วเนี่ยการประมูลเนี่ยฮะมันมีหลากหลายนะฮะตัวเลขยังไม่หมดนะครับถ้ามานั่งพูดนี้มันไม่หมดนะเอาเฉพาะที่อาจารย์ดึงออกมาสัก3ชุดก็แล้วกันให้ท่านลองไปวิเคราะห์กันดูนะครับกำลังประมูลตัวเลขอยู่นะทีนี้ทุกคนครับเลขที่เด็ดที่สุดที่อาจารย์บอกว่าคือ1เลข3ตัวก่อนนะฮะชุด3ตัวเนี่ยมีความพิเศษที่สุดคือกลุ่มตัวเลข8ครับ8 8 8 8 3เท่าไหร่ครับบวกได้24 8 3 24นะฮะ8 3 24หมายถึงว่ามีโชคมีลาภตลอดทั้งวันทั้งคืนเดินทางไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยยังไงก็ต้องกลับมาที่เดิมนะคือว่า8 3 24ฉะนั้นเลข83เนี่ยเป็นเลขที่เด็ดที่สุดในเรื่องของอาจารย์ในเรื่องของตัวเลขรถยนต์นะครับผมอาจารย์ให้ระดับหนึ่งเลย ต่อมานะครับ3ตัวไปแล้วนะฮะต่อมา4ตัวเลข4ตัวเลขอะไรดี6ครับ6 4ตัว6 6 6 6 6 4ตัว6 4เท่าไหร่ครับ24ใช่ไหมครับทุกคนครับเลข2 4 2กับ4เป็น6เห็นไหมครับฉะนั้นจึงหมายความว่าเลขชุดนี้เป็นเลขไม่ธรรมดาเลยนะครับ6 4ตัวเห็นไหมนะครับทุกคนครับหลายคนบอก6นี่มัน6เขมรตีลังกาไหมอาจารย์ไม่ใช่ครับเลข6คือเลขเงินเลขทองและการทำการงานทำธุรกิจราบรื่น เลข6เนี่ยโดยเฉพาะผู้หญิงเจ๋งสุด ถ้าเลข8ยังใจใหญ่ใจโตยังจะแซงปาดหน้าซ้ายปาดหน้าขวายังโชว์ฉันรถฉันสวยฉันรถฉันหล่ออะไรยังมีนะฮะแต่เลข6เนี่ยชิลๆฟังเพลงสบายสบายมีความสุขไปรับงานได้เงินกลับมาโดยเฉพาะบรรดาแม่ทีมต่างๆหรือบริษัทต่างๆที่อยากจะให้แบบประมูลเนี่ยฉันเป็นคนที่ทำงานนะธุรกิจใหญ่โตเลยอาจารย์ต่อมา5ตัวอะไรเด่นที่สุด5ตัวเด่นที่สุดก็คือเลข9ครับ9 5ตัว9 9 9 9 9เนี่ยฮะบวกได้ทั้งหมด45ครับ45หมายถึง9เมื่อบวก45ได้9อีกมันเป็นเลขเบิ้ลที่สวยที่สุดครับเลขนี้เหมาะสำหรับผู้ใหญ่ ผู้มีฐานะผู้ที่มีความสุขแล้วความเจริญรุ่งเรืองแล้วเกิดกับตัวเองแล้วนะครับอย่างนี้นะฮะแล้วก็มีความสำเร็จแล้วความมั่นคงในชีวิตแล้วต้องการความสุขทั้งทางโลกและทางธรรมและไปไหนก็ปลอดภัยด้วยเห็นไหมนะครับเอาละครับอาจารย์มาเฉลยเลข3ชุดพิเศษนะครับทุกคนครับผมชื่ออาจารย์โรจน์หรือซินแสริชาเซียอย่าลืมช่วยกดหัวใจกดแชร์กดติดตามไว้นะครับผมมีคลิปดีๆแล้ว ให้เพื่อนๆดูด้วยผมมีช่วงไลฟ์สดในช่วง1 ทุ่มเจอกันถามตอบฟรีในเรื่องดวงอาชีพเบอร์โทรศัพท์ที่ดีนะครับและก็ฮวงจุ้ยบ้านร้านค้าด้วยวันนี้ไปแล้วครับขอทุกคนร่ำรวยอย่าลืม กดติดตามไว้จากกระผมอาจารย์โรจน์หรือซินแสริชาเซียสวัสดีครับ